สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flash-Games TV และในวันนี้ผมก็จะมาหาความลับของหัวหน้าห้องคนนี้นั่นเอง หัวหน้าห้องในเกมซากุระนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ให้ทุกคนกดคำว่า Talk โอเคกด Talk ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราพูดคุยแล้วเราก็ต้อง นี่ไงความลับก็คือ เขารวยมากครับคุณผู้ชมครับ เขารวยจริงๆ โอเค นี่ก็คือความลับสั้นๆนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Flash-Games TV ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ